ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ สถานะ เอ็น เอฟ ที ไทยเป็นอย่างไร ใช้ เอ็น เอฟ ที ในไทยได้หรือไม่ เอ็น เอฟ ที คืออะไร กระแส เอ็น เอฟ ที ในโลก cryptocurrency นั้นก็ยังไม่แผ่วและยังคงมีการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที กันอยู่เรื่อยๆ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก เอ็น เอฟ ที นั้นย่อมาจาก Non Fungible Token คือเหรียญที่มีคุณลักษณะเฉพาะในตัวเอง เพราะ เอ็น เอฟ ที แต่ละอันไม่สามารถเอามาใช้ร่วมกันหรือแทนกันได้ ปัจจุบัน เอ็น เอฟ ที นิยมนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เพลง ตัวละครในเกม เป็นต้น ซึ่งผู้ใช้งานหรือศิลปะสามารถเลือกใช้แพลตฟอร์มเพื่อสร้าง เอ็น เอฟ ที ของตัวเองได้เช่นกัน ส่วนใหญ่ผู้ใช้จะนิยมนำบล็อกเชน Ethereum มาใช้สร้าง เอ็น เอฟ ที และนำ เอ็น เอฟ ที ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาซื้อขายกัน การนำ เอ็น เอฟ ที มาใช้ในงานด้านศิลปะนั้นมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาลอกผลงานของเรา และสามารถนำไปขายทอดต่อๆไปได้ ผู้สร้างสรรค์ผลงานสามารถนำผลงานของตัวเองมาประมูลในแพลตฟอร์มซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้ด้วย ซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้ที่ไหนตัวอย่าง เอ็น เอฟ ที ซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้ที่ไหน ตลาด เอ็น เอฟ ที ที่นิยมซื้อขายกันก็จะมี OpenSea Foundation Rarible Binance เอ็น เอฟ ที เป็นต้น ผู้ใช้จะต้องมี Wallet เก็บคริปโตก่อน จึงจะสามารถทำการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้บนแพลตฟอร์มเหล่านี้เท่านั้น ซึ่ง Wallet ที่เป็นที่นิยมกันก็จะมี MetaMask เป็นต้น เอ็น เอฟ ที ที่เป็นที่นิยมในเวลานี้ก็คงจะหนีไม่พ้น The Bored Ape Yacht Club ซึ่ง Bored Ape นั้นถูกสร้างขึ้นมาเป็นคอลเลกชันใหม่ทั้งหมด หนึ่งพัน คอลเลกชันด้วยกัน ใช้บล็อกเชนของ Ethereum ในการสร้าง มีระบบนิเวศภายในโปรเจกต์ของตัวเอง เช่นบัตรสมาชิก และเข้าถึงสิทธิประโยชน์บางอย่างสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้น ทั้งนี้โปรเจกต์ Bored Ape ก่อตั้งโดยทีมผู้พัฒนา สี่ คน คือกากาเมล กอร์ดอน โกเนอร์ เอ็มเพอเรอร์ โทมาโต้ เคชชัพ และโนซัส ใช้ เอ็น เอฟ ที ในไทยได้ไหม หลังจากที่ทำความรู้จักไปแล้วว่า เอ็น เอฟ ที คืออะไร สามารถซื้อขายได้ที่ไหนบ้าง ทีนี้เรามาดูได้กันว่าในบ้านเราเนี่ยสามารถใช้งาน เอ็น เอฟ ที ได้อย่างถูกกฎหมายหรือไม่ แนวทางการกำกับดูแล เอ็น เอฟ ที ในไทย กฎหมายที่กำกับดูแล cryptocurrency ในไทยนั้น ก็จะมีพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือพรกสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งในพรกนั้นไม่ได้มีการพูดถึง เอ็น เอฟ ที ได้ไว้อย่างอย่างชัดเจน โดยหลักแล้วพรกสินทรัพย์ดิจิทัล จะดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล สาม ประเภท คือ หนึ่ง cryptocurrency สอง โทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน และ สาม โทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หนึ่ง cryptocurrency นั้น คือเหรียญดิจิทัลที่นำมาใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ สอง โทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน Investment Token คือเหรียญดิจิทัลที่ใช้เพื่อเข้าร่วมลงทุนในโครงการ สาม โทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์ Utility Token คือเหรียญดิจิทัลที่ให้สิทธิแก่ผู้ถือ ด้านการรายงานจากกลต.อธิบายว่า เอ็น เอฟ ที นั้นจะตกอยู่ใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่นั้นต้องพิจารณาว่าเข้าข่ายหมวดหมู่ทั้งสามอย่างตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นหรือไม่ ถ้าเข้าก็ต้องทำตามสิ่งที่กำหนดไว้ในพรกสินทรัพย์ดิจิทัล เช่นถ้า เอ็น เอฟ ที มีการกำหนดสิทธิในการได้มาซึ่งสิ่งของอะไรบางอย่างหรือใช้ให้สิทธิแก่ผู้ถือ ไปแลกของหรือสิทธิอื่นๆ อันนี้ก็จะเข้านิยามเป็นโทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์หรือ Utility Token ซึ่งก็ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพรกสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ถ้า เอ็น เอฟ ที นั้นไม่ได้มีการกำหนดสิทธิใดๆ เป็นเพียงแต่การเก็บไฟล์ดิจิทัลเฉยๆ เพื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนกันก็จะไม่เข้านิยามสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ถูกกำหนดดูแลโดยพรกสินทรัพย์ดิจิทัล แพลตฟอร์มขาย เอ็น เอฟ ที ต้องขอใบอนุญาตจากกลต.หรือไม่ ทั้งนี้ผู้ใดก็ตามที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเป็นแพลตฟอร์มซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ที่เข้าข่ายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนั้น จะต้องมีการขอใบอนุญาตจากกลต.ด้วย ซึ่งเว็บเทรดในไทยที่ได้รับอนุญาตแล้วไม่สามารถนำ เอ็น เอฟ ที เข้าข่ายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลมาให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ จะต้องมีการขอใบอนุญาตตั้งศูนย์ซื้อขาย เอ็น เอฟ ที หรือ เอ็น เอฟ ที Marketplace เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันในไทยยังไม่มี เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่ได้รับอนุญาต ตอนนี้สามารถซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ในไทยได้ไหม ตอบเลยว่าผู้ใช้งานสามารถซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้จากแพลตฟอร์มที่ให้บริการ ซึ่งในไทยนั้นยังไม่มีตลาดซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ที่ได้รับใบอนุญาต อาจจะต้องหันไปใช้ตลาดนอก เช่น OpenSea และอื่นๆแทน จะรู้ได้อย่างไรว่า เอ็น เอฟ ที นั้นเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่ เอ็น เอฟ ที นั้นที่จะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลได้ จะต้องมีการกำหนดสิทธิอะไรบางอย่างให้กับผู้ถือซึ่งจะต้องพิจารณาเป็นรายกรณีไป ทั้งนี้กลต.กำลังพิจารณาแนวทางมากำกับดูแล เอ็น เอฟ ที เพิ่มเติมอยู่เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากคริปโตสยาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ